หันไปด้าน มองกล้อง
ไม่ได้โกรธนะที่แบบว่าขุดเอ่อการเรื่องศัลยกรรมออกมา แต่ขุดแบบเอาหน้าเก่าออกมาอะไรเงี้ย ซึ่งแบบบางรูปก็เป็นรูปตอนที่หนูแบบเพิ่งออกจากห้องผ่าตัด ซึ่งมันก็แบบงองแงหน้ามันดูแบบเออมันไม่ได้ไง ก็ช่วยแบบเอา before ที่มันดูแบบพอได้หน่อย ไม่ได้โกรธเพราะว่าดีซะอีกก็ได้เห็นถึงการพัฒนาของเรา ว่าคนเราอ่ะมันสามารถสวยไปได้แบบได้อีกได้อีกได้อีกใช่แล้วก็นี่มันยุคใหม่แล้ว เรื่องการศัลยกรรมอ่ะมันควรจะหยุดเรื่องการบูลลี่ หรือการเปรียบเทียบ หรือการที่จะต้องออกมานั่งซีเรียสได้แล้วอ่ะเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้หรอกว่านางงามไม่ทันศัลยกรรมหนูว่าไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว กระแสมันดีซะอีก มีคนพูดถึงไม่ว่าจะอย่างที่บอสบอกอ่ะมันจะมีทั้งดีหรือไม่ดีอย่างน้อยขอให้ได้มีกระแสขอให้ได้มีคนพูดถึง
อ่าหลับตาหน่อย ลืมตาหน่อย อ๋อหลับตาอีกทีนึง ลืมตา ตากี่วันนะ
สาม
ตาสามวันเนาะ อ่าหลับตาครับ หลับตาทีนึง ลืมตาโอเคขออีกทีไปไหมอ่า หลับตาครับ ลืมตาครับ หันไปด้าน มองกล้อง หันด้านขวาหน่อย หันมองกล้อง ร้อยครับ หันไปด้าน มองกล้อง หันด้านขวาหน่อย หันมองกล้อง ร้อยครับ